Guyver มนุษย์เกราะชีวะ
何を求め、なぜさすらい、なぜ生まれて、なぜ生きるのだろう。受け継いだ見知らぬ力で何かを守ることと信じて、闇の中でなくしたものを探して探して、時の中でやがて来る光を待つ、光を待つ。いつかまた会えることを夢見てる。
โอ้โห โอ้ โอ้โอ้
บ้านะ ไม่มี
อีก10 วินาทีหลังจากนี้จะทำการระเบิด
ใครสู้ฉันได้
8 7 6 5 4 3
ตอนที่ 9 ขี้เถ้าและการรำลึก ตอนนี้มีรายงานข่าวล่าสุดเข้ามาครับ เมื่อสักครู่เวลาประมาณตี 4ของวันนี้บริเวณโอเดบะในกรุงโตเกียวได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่อาคารสำนักงานใหญ่องค์การเภสัชกรแม็กซ์ขณะนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้อยู่ที่เกิดเหตุแล้วครับ คุณทาเคยามะตอนนี้ที่นั่นเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะดิฉันทาเคยามะนะคะ เชิญชมภาพเลยค่ะ ควันได้ลอยขึ้นจากอาคารสำนักงานใหญ่ขององค์การเภสัชกรแม็กซ์ที่โอไดบะขึ้นสู่ท้องฟ้า จนทำให้ท้องฟ้ากลายเป็นสีดำ เป็นภาพที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นเลยค่ะ และตอนนี้ดิฉันก็รายงานจากเรนโบว์บริดจ์ที่ได้รับความเสียหายเล็กน้อย เนื่องจากไฟอาจจะโหมขึ้นได้อีก ดิฉันจึงไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้มากกว่านี้ ส่วนสาเหตุของการระเบิดขององค์การเภสัชกรแม็กซ์ในครั้งนี้
แล้วสภาพของพื้นที่ใกล้เคียงเป็นไงบ้างครับพอจะทราบอะไรบ้างไหม
อ๋อค่ะ เนื่องจากเหตุระเบิดครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงรุ่งเช้า จึงไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและรถที่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าภายในตัวอาคารดูเหมือนว่าจะมีพนักงานกะดึกและยามรักษาความปลอดภัยค่ะ
เอ๊ะ กลับมาแล้วเหรอ โช
ทั้งที่จำอะไรแทบไม่ได้แล้วแต่ว่า แผลไฟโลกที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเด็ก ยังคงเป็นรอยจนถึงทุกวันนี้ โคลน
ใช่แล้วเซลล์ของนายที่ติดอยู่กับคอนโทรลเมทัลได้ฟื้นตัวถ้าคิดอย่างนี้มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมะไม่ว่า Guyver จะได้รับบาดเจ็บขนาดไหนก็สามารถฟื้นตัวเองได้นะ
เราน่ะเหรอเป็นโคลน เราไม่เห็นรู้สึกเลย นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ แล้วหลังจากนี้ เราจะเป็นยังไงต่อไปนะ
โชตื่นหรือยังลูก
อ๋อครับ
เออ ข้าวน่ะเสร็จแล้วนะ จะทานหรือยังอะ
ทานครับ เดี๋ยวจะลงไปแล้วละครับ
เหรอ ทานก่อนซุปมิโซะจะเย็นล่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมทำเอง
เมื่อคืนนี้ลูก
เออ
แล้วเมื่อคืนนี้ลูกทานข้าวแล้วหรือยัง ถ้ายังไง มาทานข้าวที่เหลือเมื่อคืนก่อนไหมล่ะฮะ
อ๋อ ขอบคุณครับ โอ้
เป็นไงซุปมิโซะ รสชาติไม่ดีเหรอ
อ๋ออืมเปล่าฮะ อร่อยดีครับ รสชาติยังเหมือนเดิมนะครับ
เออใช่ไหมล่ะแล้วนี่เป็นอะไรไปเนี่ยลูกดูเหมือนลูกจะแปลกๆไปนะ
เออเออ เหรอครับ เหมือนที่ผมคิดเอาไว้เลยนะฮะ
พ่อดูลูกเพลียๆไป พ่อเองก็ทำโอทีพอกลับมาก็นั่งรอลูกอยู่ๆก็เผลอหลับไปเลยไม่รู้เป็นอะไร
เออเรื่องเมื่อคืนต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ติดต่อมานะครับพ่อ
เออ แล้วพ่อก็ยังฝันด้วยนะไปละฝันถึงแม่ของลูกอะ
ฮะ
พ่อฝันจริงๆนะ
อ๋อ
เห็นแม่เขากำลังล้างของอยู่ที่ตรงนั้นส่วนพ่อก็กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ส่วนลูกที่เพิ่งอายุได้3 ขวบกำลังวิ่งอยู่ที่ระเบียงตรงนั้นแล้วลูกก็เข้ามากอดที่ขาของแม่แม่ของลูกหัวเราะไปพลางบอกให้ลูกน่ะมาเล่นกับพ่อแทนส่วนลูกก็มาหาพ่อแล้วก็ปีนขึ้นมาบนหัวเข่าของพ่อพ่อก็ลูบหัวเล็กๆของลูก รู้ไหม <laughs> เดี๋ยวก่อน โชว์ตอนนี้อยู่ชั้นม.ปลายแล้วนี่ พอพ่อคิดอย่างนั้นพ่อก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็คิดว่า เรานี่ฝันไปแล้วเนี่ยจริงๆนะ นี่ความอบอุ่นและกลิ่นตัวของแม่เหมือนยังคงอยู่ไม่จางหายไปไหนเลยล่ะลูก
ผมเองก็ยังจำกลิ่นของแม่ได้เลยนะครับ
โอ้ยงั้นเหรอ
ครับ พอนึกถึงเรื่องตอนเด็กๆทีไรเนี่ย ความทรงจำเรื่องกลิ่นของแม่ก็จะผุดขึ้นมาด้วยทันที ทั้งๆที่ก็ผ่านไปกว่า10 ปีแล้วนะครับ
<laughs> โช
หืม
ลูกยังจำงานศพของแม่ได้อยู่หรือเปล่า
จำได้ครับ
ตอนนั้นน่ะลูกไม่ยอมร้องไห้ต่อหน้าคนอื่นเลย แค่คนอื่นในงานต่างก็พากันพูดว่าลูกน่ะไม่รู้สึกอะไรที่แม่ตายบ้างเลยเป็นเด็กที่เย็นชาบ้างละ แต่ว่าพ่อรู้นะ ว่าหลังจากที่งานจบแขกคนอื่นกลับไปหมดแล้วเนี่ย ลูกน่ะไปยืนร้องไห้ต่อหน้าภาพของแม่อยู่คนเดียว
เอ็ดเห็นด้วยเหรอครับ
ตอนนั้นพ่อก็ถามตัวเองว่าพ่อต้องคอยปกป้องลูกใช่ไหม
เอ๊ะ
พ่อว่าลูกคงคิดว่าไอ้การที่ต้องร้องไห้ต่อหน้าพ่อที่เสียแม่ไปแล้วเนี่ยก็ยิ่งมีแต่ทำให้พ่อน่ะเศร้าใจอย่างนั้นใช่ไหมล่ะฮะโช
เรื่องนั้นผมไม่รู้หรอกนะครับ ผมยังเป็นเด็กอยู่เลย
ครูอิวาโมโตะครูที่ปรึกษาของลูกตอนม.ต้น ก็บอกว่าลูกน่ะเป็นเด็กอ่อนแอ ไม่มีความกระตือรือร้น แต่ว่ามันไม่จริงหรอก พ่อรู้ดีว่าลูกน่ะเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะโช เออนี่ ถึงยังไงพ่อก็ยังเป็นพ่อของลูกอยู่นะ ถ้าว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจแล้วก็
พ่อครับ อร่อยจังเลยนะครับ
ฮะ
อืม อืมอืม อืม อืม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  อืมทานเสร็จแล้วล่ะครับ
โชเขาไม่ยอมบอกพ่ออย่างที่คิดเอาไว้เลย แม่
วันนี้กลับเร็วหรือเปล่าครับ
ก็คงจะตามเวลาเดิมนั่นแหละลูก เรื่องข้าวเย็นน่ะไม่ต้องฝืนก็ได้นะโช
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจะทำเองนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ
งั้นเหรอ งั้นพ่อไปแล้วนะ
ครับ
นายไม่เป็นไรใช่ไหมอะฮะ ไม่ต้องมาฝืนกับฉันก็ได้นะฮะโช
ไม่เป็นไรหรอกนะและผมเองก็เป็นห่วงมิสกิเขาด้วยเหมือนกันเนี่ย
ถ้านายพูดแบบนั้นแล้วก็ใช่แล้วนี่ดูทีวีหรือเปล่า ไม่ว่าช่องไหนก็รายงานข่าวเรื่องการระเบิดเหมือนกันหมดเลยเฮ้ยแต่ว่าสบายใจได้ ไม่มีข่าวของพวกเราอยู่ในนั้นหรอกนะโช
เขตกวดขันการป้องกันอาชญากรรม
อุ๊ย
อยู่ระหว่างออกตรวจ
โอ้ อืม คุณธนากะ โอ้ย
ฮะเออ
ดูเหมือนว่าโครโนสจะถูกทำลายลงแล้วนะโช
ฮะ
มีอะไรเหรอ
คุณเทสโร่คือผม ไม่อยากให้มิสกิรู้
อืม อืม เออไม่ต้องกังวลให้มากเกินไปเธอไม่มีทางที่จะรู้เรื่องของนายได้หรอก
ค่ะ
มิสุกิโอ้
ฮะ เออ
ไง
อ๋อมาคิชิมะนายก็มาด้วยเหรอ
ฮะ
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนแล้วกันนะ
คุณมาคิชิมะคะฉันไม่รู้จะพูดขอบคุณคุณยังไงดีนะคะ
อย่าไปใส่ใจเลยนะ
ก็ต้อง ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะมาคิชิมะ
เป็นอะไรไปฟุคามาจิ สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะ
เออเอิมผมไม่เป็นไรหรอกครับ
ข้อมูลทั้งหมดของ unit Guyver ได้กลายเป็นขี้เถ้าไปหมดแล้ว ทุกอย่าง อยู่ภายในหัวของเรา
ยินดีต้อนรับกลับบ้านครับ ท่านอากิโตะ มีแขกรอพบท่านอยู่นะครับ
แขกเหรอ ต้องขอโทษที่ให้รอนาน กิโอ
มาได้เร็วดีนี่อาคิโตะ
ยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ย
มิสกิโกรธอะไรอยู่หรอ เฮ้ยทำแบบนั้นนะมันไม่น่าชื่นชมหรอกนะตอนที่เธอล้มลงพี่กับโชน่ะเป็นห่วงเธอมากเลยรู้ไหมอะฮะ โอ้ย
เป็นห่วงเหรอ ทั้งสองคนเนี่ยนะอย่ามาพูดอะไรบ้าๆอย่างนี้ให้ฉันได้ยินนะ
มิสกิ
ปกปิดอะไรฉันอยู่ล่ะ ถ้าไม่ยอมบอกฉันแล้วก็ ฉันก็จะไม่พูดกับพี่อีกต่อไปแล้วกับโชด้วย
มิสกินี่มิสกิพี่ขอโทษนะ ตอนนี้พี่ยังบอกไม่ได้ขอให้เชื่อพี่ก็แล้วกัน จะไม่มีเรื่องน่ากลัวให้เธอได้เห็นอีกแล้ว สักวันหนึ่งพี่จะอธิบายให้เธอฟังเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่จนกว่าจะถึงวันนั้นน่ะขอให้อดทนรอก่อน นะ
เข้าใจแล้ว นี่ปล่อย
ฮะ
ฮะ
ได้แล้ว ก็บอกแล้วไงว่าเข้าใจแล้วยังไงเล่า
อืมอ๋อ
เออ งั้นแยกกันตรงนี้นะ
ต้องขอโทษด้วยนะโชเย้ย
โช
เอ๊ะ
วันนี้ขอบใจมากเลยนะ
เออ อืมไว้เจอกันใหม่นะ ลาก่อน
บ๊ายบาย
มิสกิ
<laughs> เอาละ มีเสื้อกองรออยู่ให้ซักใช่ไหมะฉันจะรีบทำให้เสร็จเลยดีกว่านะ
รู้สึกว่าคนจากเรลิกพอยต์จะมาถึงแล้ว
ฮะ
Lost Number ทั้ง3คน ได้มาถึงแล้วครับ
ดีมาก เอาไว้ฉันจะอธิบายถึงแผนการให้ฟัง
ครับ
กำลังเสริมเหรอท่านบอกว่ามาจากเรดิกพอยต์อย่างนั้นเหรอครับ
หน่วยคอมมานโด Lost Number ไงล่ะ
Lost Number เหรอ ถึงกับต้องให้พวกนั้นออกมาจากเรดิกพอยต์เลยอย่างนั้นเหรอครับ
แค่บางกรณีเท่านั้นแหละก็มันจำเป็นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย <laughs> รู้สึกเหมือนตอนอยู่กันพร้อมหน้าเลย ครับ กลับมาแล้วเหรอครับ พ่อครับ
<laughs> ไงคงจะช็อกละสิท่าแต่ว่านายคงไม่คิดที่จะใช้ไอ้นั่นสู้กับฉันหรอกใช่ไหม
โซอานอย ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย
ฉันคือไฮเปอร์โซอานอยพานาไดท่านผบ.กิวโอได้สั่งให้ฉันมานำคอนโทรลเมทัลกลับไป ขอแล้วนะ
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย กิโอยังมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย
รีบๆเผยร่างที่แท้จริงของแกออกมาซะไม่อย่างนั้นจะทำให้ฉันนำคอนโทรลเมทัลกลับไปไม่ได้
หน่อยแปลงร่างและสู้ในบริเวณนี้ไม่ได้ เฮ้ยเยอะอ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ตายจริง
ไม่เหลือซาก
ไงมีใครอยู่ติดอยู่มั้ง
ทำไงเนี่ยใครจะช่วยได้
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที
อะไรนะ
ลูกฉันอยู่ข้างใน
เหรอ
ช่วยฉัน
ทำไงดีใครจะกล้าเข้าไปอ่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยว
ฮีโร่เข้าไปแล้ว กายวอ
เฮ้ย
อะไรแวบ ตรงนั้นเหรอ เฮ้ย
โอ้
โอ้ยช่วยมาได้ด้วยโอ้โห
เห็นไหม
เด็กรอดเด็กรอด
อากิระ
อ้าว อุ้มมาแล้วจากไปเหมือนสไปเดอร์แมน
ไม่เข้าไปไม่เข้าไปเลย
หยุดนะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ ตายซะ
เฮ้ยเฮ้ย
บ้าเฮ้ยมันสู้บริเวณนี้ไม่ได้
มีงั้นเหรอ แกไม่มีที่หนีไปได้หรอก ทั้งจากเพลิงที่ฉันก่อไว้และก็จากโครโนสด้วย องค์กรโครโนสมีสาขาครอบคลุมอยู่ทั่วโลกจากนี้ไปไฮเปอร์โซอานอยแบบฉันจะส่งตัวออกมามากมายเพื่อเป็นการครอบครองโลกขององค์กรโครโนส
เร็วมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
จะทำอะไรของแก คิดว่าของเล่นอย่างนั้นจะทำอะไรไฮเปอร์โซอานอยอย่างฉันได้งั้นเหรอ
นั่นสินะ
เฮ้ย
ไม่ยอมให้หนีไปหรอก ฉันจะปกป้อง ทุกๆคนเอง ฮะ คนนั้นเป็นใครกันนะ
นี่มันอะไรกัน
ฮะเอ้ยโอ้ โช
คุณเทสึโร่
นี่อย่าบอกฉันนะว่า
โครโนส
อะไรนะก็มันจบลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ คุณเทสึโร่ เมืองของพวกเรา
อืม เออ
คุณเทสึโร่เป็นอะไรไปเหรอ ฮะ มิสกิ ถูกเห็นแล้ว ตอนที่เราถอดเกราะ
いつもいた人がいない時、雑音ばかり僕を責めた。呼び慣れた名前をもう二度と呼べないなんて寂しいよね。オールのない船なんて頼らずに泳いでいくの。 Cotton candy 悲しみは口笛とともに消えていくから。 Cotton candy 人知れず泣いたりなんかしないで。眩しすぎても暗すぎてもじっと瞳凝らしてみるよ。 To find the light in the dark, in the light, to find the invisible thing.
ชะตากรรมที่หนีไม่พ้นของผู้ที่ต้องเสียสละ โชที่ถูกมิสกิเห็นตอนถอดเกราะต้องเข้าช่วยเหลือพ่อจากเงื้อมือของหน่วยคอมมานโด Lost Number ผู้คนรอบข้างโชกำลังต้องเป็นเป้าหมายของโครโนส ตอนต่อไป เพลงโหมโรงของการไล่ล่า โชจะสามารถปกป้องพวกเขาได้ตลอดไปหรือไม่